เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแวนนะครับหลังจากที่มีการ buff แวนมานะครับผมให้มันเก่งขึ้นซึ่งผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับว่ามันเก่งขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าใน rank เนี่ยเล่นไม่ค่อยรอดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแวนเนี่ยนะครับตีธรรมดาเนี่ยไกลถึง เจ็ดจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็การ์ดสีแดงเนี่ยหรือว่ากงจักรสีแดงเนี่ยนะครับมันจะตีติดขี้เบาลงจาก patch เก่านะครับผมแต่เวลาไม่ติดขี้เนี่ยจะตีแรงขึ้นกว่า patch เก่านะครับแล้วก็กงจักรสีแดงเนี่ยเวลาตีป้อมเนี่ยจะไม่กระจายโดนฮีโร่แล้วนะครับผมมา มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเคลียร์นะอ้าวฝั่งตรงข้ามเอาเวเลสมาอยู่ฝั่งนี้ผมบอกเลยนะว่า patch นี้เนี่ย carry ต้องไปยืนเลน offlane นะครับผมหรือว่าเป็นเลนมังกรเล็ก sentinel นะครับถึงจะดีที่สุดนะครับผม ก็เพื่อนๆสามารถดูตรง Pro League ได้นะ Pro League เขาก็เอา carry ไปยืนเลนมังกรเล็ก sentinel กันหมดแล้วนะครับผมไม่มีใครเอา carry ไปยืนเลนเขาเรียกว่าเลน Abyssal Dragon เขาไม่ยืนกันแล้วนะครับผม แล้วก็ skill หนึ่ง skill สองของแวนนี่นะครับมันไกลถึง เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรเลยนะครับผมถือว่าไกลมากนะครับ skill หนึ่ง skill สองนะ patch ใหม่ที่มีการ buff มานะครับแสดงว่า patch นี้เนี่ยแวนมันตีไกลขึ้นนะครับผมเวลา kite อะไรมันจะเล่นง่ายนะ เฮ้ยโอ้โหมันมากันเป็นสิบเลยเพื่อนเพนก่อนเพนก่อนนี่เรา kite ยิงจากระยะไกลเราตีไกลขึ้นนะครับเราไม่ต้องเข้าวง fight เอาดิโอ้โห เจ็บว่ะผมเจ็บแล้วครับผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้ว นี่ถ้าสอง stun นี่ไกลขึ้นนะครับผม ถือว่าโอเคแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราไอ เพื่อนเราปิดหลังว่ะเพื่อนเราปิดหลังว่ะโอ้โหยอนฟิลเดอร์ซันเดินผมมาดิโอ้โห ยังไงจังหวะนี้โอเคสวยเราตีไกลเราตีไกล เอาเรื่องไงหนึ่งศพครับผมสติกเกอร์หน้ากระดูกขึ้นโผล่ขึ้นมาทีนี้ <laughs> โอเคนะ มา เดี๋ยวผมก็จะเดินตามแกล็กนะครับผม stun ช่วยไปหนึ่งทีครับผม stun ไกลๆอ่ะยิง ulti อัดหน้าไปหนึ่งศพ เอาดิ เดี๋ยวเรา stun ไกลได้นะครับมันกระโดดใส่ผมว่ะโอ้โหเราไม่ให้ครับผมเราไม่ให้ดูดเลือดอืม เรา stun ไกลๆ เอาจริงผมว่าแวนเล่นง่ายขึ้นจาก patch เก่าเลยนะไอที่ skill หนึ่ง skill สองมันไกล เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรเนี่ยถือว่าไกลมากนะครับ โอเคแล้วนะถือว่าแบบแวนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าท่าสองเนี่ยสามารถแบบเปิด fight ได้เลยนะเพราะว่ามันไกลพอนะครับ มาฟาร์มไปก่อน อืม ผมว่าเดี๋ยวต้องโอ้ยแก๊กแก๊ก ว่าจะต้องเอาป้อมล่างนะ ล่ะเรามีดาบบิสเบดมาแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยแวนเนี่ยอาจจะไม่ต้องเน้น item critical มากซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย patch เนี้ย cri เบากว่า patch เก่านะครับผมแต่เวลาไม่ติด cri แรงมากนะครับ เอาเดเราใช้ยิงหนึ่งศพโอ้โหเป็นยังไง ถือว่าโอเคนะสำหรับแวนนะครับแต่ผมว่า มันต้องมีลมที่ดีแบบเนี้ยคือแบบต้องมีลมจังหวะแบบมีแกล็ก เป็น Wonder Woman อะไรเงี้ยถึงจะเล่นกับคู่กับแวนเก่งนะครับแต่ถ้า roam ฝั่งเราเป็นแบบ ไม่มีซีซีอย่างเงี้ยผมว่าแวนก็เล่นยากเหมือนเดิมนะ แม้ว่าเราจะตีไกลขึ้นก็ตามนะครับ นี่เรา kite kite มันๆครับผมแวนนี่ขึ้นชื่อว่าตีเร็วอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูเลยเพื่อน late game เราสับรัวๆ ป้อมล่างได้นะอย่างนี้นะครับ ผม stun ได้นะโอ้ยมันมาว่ะผมโอ้โห เหลือเชื่อครับผม มันยังจะดึงโดนผม ตายกันหมดผมว่าย้อนรูดฟรีหมด เล่นป้อมล่างได้เพื่อนมา โอ้โหย้อน Feel the Sun last shot มังกร <laughs> คือ patch ใหม่เนี่ยเวลาใครได้ฆ่ามังกรเนี่ยได้ตังค์เยอะเกือบร้อยโกเลยนะครับผม มากกว่า patch เก่านะครับ แต่ออร่าที่ลงมาเนี่ยได้แค่ยี่สิบโกแล้วนะ อืม รอแก๊กฝั่งเราดึงนี่ครับ ดูสินี่ stun ไกลๆไปหนึ่งทีเรา kite รัวๆมันดูดแต่มันกดล้างว่ะโอ้ยมันยังมี flick ดูดต่อ เอาเด้ มันดูด โอเคสวยอยู่ stun ยอน ulti อัดหน้าไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหดึงสวยสวยจัดจัดเอาแล้วไง โอ้โห แวนนัก kite ผมถือว่า patch นี้เนี่ย kite ได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยครับ มาดาบคีมาแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องออกหน้าดาบคีนะครับแม้ว่าตอน patch นี้เนี่ย กงจากสีแดงคีมันก็จะเบาลงนะครับ แต่ยังไงก็ต้องออกนะ มาเดี๋ยวผม ขอบูไม่ได้ไหมซีเนเทียนายจะเอาบูไหม เขาไม่เอาบูนะครับ เรา stun ระยะไกลครับผม แตกไปหนึ่งเพนเพื่อนเพน ดึงสวยเรานี่ไงเขาเรียกว่าซอยซอยยับยับซอยแบบไม่มีอะไรมากั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันจะยิง Feel the Sun บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมบัง Feel the Sun ให้เพื่อน บังให้บังให้ถ้าเขายิงมานะโอเคเขาไม่ยิงมานะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปซอยป้อมด้านบนนะครับนี่คือการ solo Abyssal Dragon หืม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  อ้าวแก๊กอยู่ตรงนี้อืม เรียบร้อยครับผม ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นขาประจำของแวนนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าลงไปเอาลง rank แบบ ห้าสิบดาวขึ้นอย่างนี้แวนมันก็ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าในช่วง late game เนี่ยมันมี carry ตัวอื่นที่แบบยิงแรงกว่าแวนเยอะมากนะครับผมคือแวนเนี่ยถ้าสมมติว่าแบบเราเลือกมาแล้วแบบเกม ทั้งเกมอ่ะโดน snowball อย่างเงี้ย เราจะเล่นยากมากนะครับสำหรับแวนนะ แต่ถ้าเป็นเกมนำเนี่ยแวนก็จะโอเคอ้าวอ้าวผมเจอตอเรียบร้อยครับผม วาเลออน โอเคแก้แค้นให้เรา โอ้โหยอนมันเริ่มเกิดว่ะ อืมเราซอยซอยยับยับซอยอือหือดีนะมีล้างนะครับ ผมได้สลิงสติง โอเคมา ซอยซอยรัวๆซอยจากไกลๆหนึ่งศพมาเราซอยรัวๆซอยจากไกลๆครับผม โอเคเลยยิงไกลขึ้นเนี่ยผมชอบ อืม เรา stun ได้ stun ไกลขึ้นอือหือไอรีอีกนิดนึง ซินิเทียเก็บงานไอรีหน่อยนะ เอ้า ไอรีไม่ตายด้วยนะครับ ซินิเทียเราตายอีก ตอนนี้เรา assist เก้านะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นดาบ The Beast นะครับผมดาบดูดเลือด ลอริออนตายไหมนั่นน่ะ เกือบตายเฮ้ยลิเลน่า อือหือ มาดิโอเคผมมีดาบดูดเลือดแล้วผมไครัวๆผมไค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอริออนเราตายแล้วครับ มันเยอะมันเยอะ เอาเดเรามีดูดเลือดเรามีดูดเลือด เวเลสแตกไปดีครับผมเราไล่ไล่ฆ่าต่อเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันไอยอนเดี๋ยวยอนตอนนี้นี่รูดผมตายทีเดียวเนี่ย แก๊กดึงเอ้าแก๊กมีดูดสวยจัดจัด ulti อัดไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยตอนนี้แปด kill ครับ ตอนนี้เราบอกเลยว่าเราเป็นเทพเจ้าแห่งการไขยิงนะครับผม เอานี่เลยครับ Dark Slayer คือผมรู้สึกว่าแผ่นนี้เนี่ยแวนเนี่ยควรจะเอามาเล่นสายกายภาพมากกว่าสายเวทนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันตีไกลขึ้นนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเล่นสายเวทเนี่ยมันก็แบบเหมือนกับไม่ได้รีบประสิทธิภาพในการตีไกลขึ้นมานะครับเพราะว่าเวทเนี่ยก็ต้องเอาแบบ ระยะประชิดใช่ไหมเพราะว่าต้องเอา ulti อัดหน้าอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้เนี่ยสายกายภาพก็คือ ulti ไกลๆก็ได้เพราะว่ากด ulti ปุ๊บมันจะได้แบบว่า stack การตีเร็วขึ้นขึ้นมา มาดิโอ้โหโดนดูดเราต้องปล่อยน้อยก่อน เรียบร้อยว่ะ ผมว่า ผมว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาของแวนสักเท่าไหร่นะครับมันเริ่ม late game แล้วมันคือเวลาของยอนฝั่งตรงข้ามมาสิสิบสอง สิบสามนาทีเนี่ย ตายกันหมด มาเราเกิดแล้วครับเดี๋ยวผมใกล้จะได้เป็นเกาะเกิดแล้วนะ โอ้โหเอายอน stun ไกลๆครับผม ulti อัดหน้าโอ้โหผมเกือบตายว่ะ <laughs> เมื่อกี้นี่ยอนมันห้าวยอนกลับบ้านนะครับ เออแต่ดีเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้กงจักรสีเหลืองนี่ไกลมากนะครับ เอาดึงแก๊กโดนอีก มาดิโหมันมีล้างว่ะ มันมีดูดมันมีดูด มาดิไอรีหนึ่งศพ ผมมีเกาะเกิดแต่ผมยังไม่ซื้อเคียวมาผมยิงผมใครยิงเอาโอเคมีที่ไหนเนี่ย carry สิบห้า assist นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาป้อมกลางเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยป้อมกลางเพิ่ง เพิ่งจะได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่ยอนฝั่งตรงข้ามคือโคตรแรงแล้วนะครับ คือผมประมาทไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมเก่งผมเก่งต้นถึงกลางนะ แต่ carry ฝั่งเขายอน คือเวลานี้นี่คือเวลาของยอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องระวังนะ มาเดี๋ยวผมออกเคียวกันไว้ก่อนเลยเพื่อน เฮ้ยไอริมันรู้ว่าซินเทียแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ มาเอานี่เลย เขาเรียกว่า เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย stun ไกลๆอยู่อืม ulti ไม่โดนผมต้อง sprint ใครยิง โอเคมาดิลิเลียลิเลียโอ้โหลิเลียมันไม่ตามผมว่ะ โอเครอดอยู่รอดอยู่ผมมีดาบเดอะบีผมก็จะตีดุดเลือดก่อน <laughs> ไม่ไหวว่ะเพื่อน คือตอนนี้นี่เอาจริงแวนก็ยังบางอยู่นะครับ คือ late game นี่ก็ เล่นยากนะครับแวน เดี๋ยวผมก็จะได้เป็นเฟนเนตทูแล้วนะผมไม่ออกเป็นดาบเดอะบีแล้วนะครับ เฮ้ยมันดูดมันดูด มันดูดแล้วครับมาแล้วครับผมเฟนเนตทูดาบแดงมาแล้วจังหวะนี้ผมตีโอ้โหไม่ได้ว่ะมันเพนเยอะ ไม่ใช่มันเพนเราเราเพน ไหวไหมโอ้โห ไม่ได้ครับผมต้องทิ้ง ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เกมเราเป็นเกมตั้งรับแล้วนะครับผมเพราะว่า ยอนเขาแรงมากแล้ว มีทางเดียวเฮ้ยอย่าอย่าโดนดึงนะ มีทางเดียวก็คือแก้ฝั่งเราดึงยอนได้เอ้าไอตัวนี้ยังไง ยังไงครับผม มีไอริตายไปหนึ่ง เมื่อกี้ไอริมันหิวนะครับ เดี๋ยวผมต้องการก่อนเนี่ยสังเกตได้นะครับว่าตอนนี้ตีติดคิมันแค่แบบ เก้าร้อยถึงพันเองนะครับผมพันต้นๆนะเพราะว่าแวนตอนนี้มันคิไม่ค่อยเก่งนะครับ อ้าวเมื่อกี้อันเลนอันติลงหัวใส่หนอน แก๊กนายดึงมาสักคนหนึ่ง ออกเป็นดาบไอ้นี่ไม่ได้เดอะบีทมาเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อน รอรอแก๊กฝั่งเราดึงเท่านั้นนะครับเอาแล้วไงเวเลสมันทนไม่ไหวว่ะโอ้โหแก๊กเราหายอย่างเร็วผมตีตายไปหนึ่งแล้วไงผมใช้ยิงจากระยะไกลผมสู้ยอนไม่ได้เพื่อน <laughs> ยังไงครับตอนนี้ต้องการบ้านแล้วนะ ผมแอสซิไปสิบแปดแล้วนะครับผม เอาซินเทียโอ้โห ยังไงนั่นนะซินเทียยังจะรอดไหมโอ้โหมีดีมี ulti โอเคยังรอดอยู่ ดีนะผมไม่โดนดึง มาโซนกันตรงหน้า God Slayer นะครับ ผมว่าเดี๋ยวฝั่งมันต้องมาแย่งแน่ๆนะครับ ทีนี้เทียร์เลือดน้อยมาก เอาดึงโดนยอนอีกเอาแล้วไงยอนเกิดผมยิง ulti อัดหน้ายอนไปหนึ่งทีผมแค่จากระยะไกล เจ็ดจุดห้า เมตร มา มาดิผม ถ้าสองโอ้โหไกลพอที่ stun ไอรีครับผมยังไง โอ้โหเรียบร้อยฝั่งเขาตายสี่ว่ะ โอ้โหเมื่อกี้แก๊กดึงดึงยอนโดนนี่คือพลิกเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าแพ้แล้วเพื่อนโอ้ดึงโดนอีกอืมอัดหน้าไปหนึ่งทีผมขอฆ่าลิเลียลิเลียมีก่อเกิดป้อมใหญ่ตีผมผมต้องยิงพามันไปด้วยเออนั่นแหละผมพาไปก่อนที่ผมจะตาย สิบสามคิว ตายสี่ครับแล้วก็ assist ยี่สิบสองนะครับ ถือว่าแวน patch นี้เนี่ยมันก็ เล่นง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็เล่นสนุกขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันอะไรมันไกลขึ้นหมดเลยนะแบบไม่ต้องเอาตัวเองไปเข้า fight เหมือน patch เก่าๆนะครับ แต่ผมว่าใน rank ระดับสูงๆแบบห้าสิบดาวขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะเล่นยากเหมือนเดิมนะแวนนะครับผม เนี่ยแต่เมื่อกี้เราทำ damage ไปสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ